สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP ที่ 241 แล้วนะครับ เราเดินทางถึง 241 EP แล้วครับพี่ๆ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆ เรามีให้พี่ๆชมทั้งหมด 20 รายการ สวยๆนั่นเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ จากดวงไหนเพิ่มเติม จากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้พี่ๆหรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆได้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับ รายการที่หนึ่งจะเป็นองค์นี้เลยครับ จะเป็นองค์นี้เลย เป็นหมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมพวกองค์นี้ เป็นหมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมเลย นี่ครับหมากทุยหลวงปู่เอี่ยม สวยๆอย่างนี้เลยครับหมากทุยหลวงปู่เอี่ยม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับหมากทุยของหลวงปู่เอี่ยม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับหมากทุยหลวงปู่เอี่ยม นี่ครับ รายการที่หนึ่ง หมากทุยของปู่เอี่ยมอันนี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมครับดอกนี้ ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่2รายการที่2จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับตรงนี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลย นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่2รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป400 บาทครับ400 บาทเลย400 บาทครับ400 บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นรูปหล่อพระเดิมวัดหนองโพครับองค์นี้ รายการที่2เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะเป็นองค์นี้เลยครับ เป็นพระปิดตาจัมโบ้ใหญ่ของหลวงปู่โต๊ะครับองค์นี้ เป็นปิดตาจัมโบ้ใหญ่ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเลย นี่ครับปิดตาจัมโบ้ใหญ่หลวงปู่โต๊ะ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยปิดตาจัมโบ้ใหญ่หลวงปู่โต๊ะ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลยปิดตาจัมโบ้ใหญ่หลวงปู่โต๊ะ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการที่3พระปิดตาจัมโบ้ใหญ่หลวงปู่โต๊ะองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นปิดตาจัมโบ้ใหญ่หลวงปู่โต๊ะครับองค์นี้ รายการที่3เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นเหรียญ25 ศตวรรษเนื้อตะกั่วเลี่ยมเดิมครับตรงนี้ เป็นเหรียญ25 ศตวรรษเนื้อตะกั่วเลี่ยมเดิมเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย <coughs> นี่ครับเหรียญ25 ศตวรรษเนื้อตะกั่วเลี่ยมเดิม นี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วครับตรงนี้ เป็นเนื้อตะกั่วเลยนี่ครับ <coughs> สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่ 4 เหรียญ25 ศตวรรษเนื้อตะกั่วเลี่ยมเดิมองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่ 5 รายการที่ 5 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2460ครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญโสธร สวยๆอย่างนี้ครับเหรียญโสธร นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเหรียญโสธร นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้ครับเหรียญโสธร รายการที่ 5 เหรียญโสธรองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยๆครับเป็นเหรียญโสธรตรงนี้ รายการที่ 5 เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่ 6 รายการที่ 6 จะเป็นดาวอาถรรพ์หลวงพ่อพินะครับตรงนี้ เป็นดาวอาถรรพ์หลวงพ่อพินะเลย นี่ครับเป็นดาวอาถรรพ์หลวงพ่อพินะ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยดาวอาถรรพ์หลวงพ่อพินะ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่ 6 ดาวอาถรรพ์หลวงพ่อพินะองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยครับเป็นดาวอาถรรพ์หลวงพ่อพินะครับองค์นี้ รายการที่ 6 เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นกระดูกแกะแม่เป๋อครับตรงนี้ เป็นกระดูกแกะแม่เป๋อเลย ครับกระดูกแกะแม่เป๋อ สวยๆอย่างนี้ครับกระดูกแกะแม่เป๋อ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยกระดูกแกะแม่เป๋อ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับกระดูกแกะแม่เป๋อ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่7กระดูกแกะแม่เป๋อองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นกระดูกแกะแม่เป๋อองค์นี้รายการที่7เลย รายการที่8รายการที่8จะเป็นล็อกเก็ตพี่นวลครับตรงนี้ เป็นล็อกเก็ตพี่นวลพร้อมกระดูกข้างหลังเลย นี่ครับเป็นล็อกเก็ตพี่นวลหมายเลข11ครับตรงนี้ นี่ครับล็อกเก็ตพี่นวลหมายเลข11เลย <coughs> สวยๆอย่างเงี้ยเลยครับ <coughs> นี่ครับล็อกเก็ตพี่นวล นี่ครับพร้อมกระดูกอย่างนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่8ล็อกเก็ตพี่นวลหมายเลข11องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย รายการที่8เลยครับองค์นี้นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นปั้นเหน่งกุมารทองครับองค์นี้ เป็นปั้นเหน่งกุมารทองเลย นี่ครับเป็นปั้นเหน่งกุมารทอง สวยๆอย่างนี้นะครับปั้นเหน่งกุมารทอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยปั้นเหน่งกุมารทอง นี่ครับเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับปั้นหนึ่งกุมารทอง นี่ครับ รายการที่9ปั้นหนึ่งกุมารทององค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นปั้นหนึ่งกุมารทองครับองค์นี้รายการที่9เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นเชือกประกำช้างครับตรงนี้เป็นเชือกประกำช้างเลย เป็นเชือกล่ามช้างโบราณครับตรงนี้ เป็นเชือกที่เอาไว้ล่ามช้างตอนโบราณเลย นี่ครับเชือกประกำช้าง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลยเชือกประกำช้าง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่8เชือกประกำช้างองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นเชือกประกำช้างครับตรงนี้ รายการที่10เลยนี่ครับ11จะเป็นตะกรุดทองคำแท้ของหลวงปู่เอี่ยมครับตรงนี้ เป็นตะกรุดทองคำแท้ของหลวงปู่เอี่ยมเลย นี่ครับเป็นตะกรุดทองคำแท้ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นตะกรุดทองคำ นี่ครับเป็นทองคำแท้ตรงนี้ เป็นทองคำแท้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการที่11ตะกรุดทองคำแท้ดอกนี้ เอาไปในราคาเอาไป 1,200 บาทครับ 1,200 บาทเลย 1,200 บาทครับดอกนี้ตะกรุดทองคำแท้ตรงนี้ นี่ครับรายการที่11เลย12จะเป็นงั่งตาแดงครับตรงนี้ เป็นพระงั่งเป็นงั่งตาแดงเลย นี่ครับเป็นงั่งตาแดง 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 นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการ12งั่งตาแดงองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป400 บาทครับ400 บาทเลย400 บาทครับ400 บาทสวยครับเป็นงั่งตาแดงครับตรงนี้รายการ12เลยนี่ครับ ต่อไป13จะเป็นชินราชใบเสมาสองหน้าพวกนี้ เป็นชินราชใบเสมาสองหน้าเลย นี่ครับชินราชใบเสมาสองหน้า เป็นพระกุครับพวกนี้ เป็นพระกุชินราชใบเสมาเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการ13พระกุชินราชใบเสมาสองหน้าองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับ เอาไปสวยอย่างนี้เลย14จะเป็นอินครับตรงนี้ เป็นอินกอดกันบนหลังช้างเนื้อสำริดครับตรงนี้ เป็นอินกอดกันบนหลังช้างเนื้อสำริดเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการ14อินกอดกันบนหลังช้างเนื้อสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นอินกอดกับหลังช้างครับตรงนี้ รายการ14เลยนี่ครับ15จะเป็นตะกรุด9กลุ่มครับตรงนี้ เป็นตะกรุด9กลุ่มของครูบาวังวัดบ้านเด่นเลยครับตรงนี้ นี่ครับตะกรุด9กลุ่มของครูบาวังวัดบ้านเด่นเลย จังหวัดตากครับตรงนี้ นี่ครับตะกรุด9กลุ่มครูบาวัง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการ15ตะกรุด9กลุ่มครูบาวังวัดบ้านเด่นองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นตะกรุด9กลุ่มครูบาวังครับตรงนี้ รายการ15เลยนี่ครับ ต่อไป16จะเป็นงั่งตาแดงพิมพ์โบราณครับตรงนี้ เป็นงั่งตาแดงพิมพ์โบราณเลยเป็นพ่อเปิดแม่เปิดงั่งครับตรงนี้ เป็นพ่อเปิดแม่เปิดงั่งเนื้อสำริดนะครับตรงนี้ เป็นเนื้อสำริดเลย <coughs> นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ พ่อเปิดแม่เปิดงั่งตาแดง อันนี้เป็นพ่อเปิดครับตรงนี้ นี่เป็นพ่อเปิดเลย นี่ครับอันนี้เป็นแม่เปิด สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลยพ่อเปิดแม่เปิดงั่งตาแดง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย เป็นพิมพ์โบราณนะพวกนี้เป็นพิมพ์โบราณเลยนี่ครับ รายการ16พ่อเป๋อแม่เป๋อง่างตาแดงพิมพ์โบราณและสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย <coughs> ต่อไป17จะเป็นกำไรบ่วงนักบาทครับตรงนี้ เป็นกำไรบ่วงนักบาทเนื้อสำริดเลยครับตรงนี้ นี่ครับเป็นกำไรบ่วงนักบาทเนื้อสำริด ครับไปสวยอย่างนี้เลยเป็นกำไรบ่วงนักบาท นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยนี่ครับใส่ก็ประมาณนี้เลย ใส่ก็ประมาณนี้เลย นี่ครับ รายการ17กำไรบ่วงนักบาทองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นกำไรบ่วงนักบาทในสำริดครับตรงนี้ รายการ17เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไป18จะเป็นหินแกะแมลงภู่ครับตรงนี้ เป็นหินแกะแมลงภู่สีเขียวเลยครับตรงนี้ นี่ครับเป็นหินแกะแมลงภู่สีเขียว นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยหินแกะแมลงภู่ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับหินแกะแมลงภู่ รายการ18หินแกะแมลงภู่สีเขียวองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยครับเป็นหินแกะแมลงภู่ครับตรงนี้ รายการ18เลยนี่ครับ ต่อไป19จะเป็นกะลาตาเดียวแกะพ่อแก่ตรงนี้ เป็นกะลาตาเดียวแกะพ่อแก่เลย นี่ครับกะลาตาเดียวแกะพ่อแก่ สวยๆอย่างนี้เลยครับกะลาตาเดียวแกะพอแก ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการ19กะลาตาเดียวแกะเพาะแก่องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยนะครับเป็นกะลาตาเดียวแกะเพาะแกะพวกนี้ รายการ19เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไป20จะเป็นลูกกอกช้างน้ำพวกนี้ เป็นลูกกอกช้างน้ำเลย นี่ครับเป็นลูกกอกช้างน้ำ สวยๆอย่างนี้เลยครับเป็นลูกกอกช้างน้ำ นี่ครับลูกกอกช้างน้ำ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับ เก่าๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่20ลูกกอกช้างน้ำองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป 2,500 บาทครับ 2,500 บาทเลย เป็นลูกกอกช้างน้ำพระองค์นี้รายการที่20เลยนี่ครับ ก็จบไปแล้ว20 รายการที่นำพี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากดูเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้พี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาแล้วแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆได้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินไปครับไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทา แหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ